สวัสดีครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับผม ทางช่องครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับเป็นช่องทางการสื่อสารนะครับสำหรับคนที่มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับแล้วก็มักเฮ็ดการเกษตรนะครับผม มื้อนี้นะครับพอดีว่ามี FC นะครับถามเข้ามาว่า เฮ็ดจังไดงัวจึงจะเป็นสัดเร็วนะครับงัวจะ ขึ้นไวนะครับ มื้อนี้ก็เอาประสบการณ์ตรงนะครับจากคอกของผมนี่แหละครับคอกน้อยๆของผมนี่แหละนะครับคอกไม้ยูคานี่ครับ มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะครับว่าผมเฮ็ดจังไดนะครับ ถามว่าก็เร็วบ่ก็ประมาณ4เดือนนะครับประมาณ4เดือนก็จะได้ผสมนะครับเนาะ ตัวหนึ่งของผมก็ผสมไปแล้วนะครับ เกือบ4เดือนนะครับเนาะนะครับ ก็มีวิธีการจังไดเดี๋ยวผมจะกินอาหารหยังนะครับมีคนถามมาให้กินหยังนะครับเดี๋ยวผมวันนี้สิเว้าสู่ฟังนะครับผม ครับสำหรับอาหารที่ผมให้นะครับหลังจากที่ อันนี้คือเป็นอาหารช่วงแลงอาหารเย็นนะครับเนาะนะครับผมจะให้พวกอาหารข้นนะครับ ที่ให้ก็คือเป็นพวกกากมันแห้งกับ ห้ำนะครับเนี่ยผมเอาให้แค่นี้นะครับนี่ครับ ส่วนผสมในนี้ก็มีกากมันแห้งกับห้ำนะครับห้ำเขาจะหลายกว่าน้อยนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ให้ช่วงแลงนะครับให้มันกินแล้วก็นอนนะครับ ที่พิเศษเข้ามาก็คือนี่ครับ ในอันนี้นะครับก็เป็น วิตามินที่บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ ถามว่ามันซอยหยังนะครับมันจะช่วยทำเร่งการเป็นสัดของวัวนะครับเฮ็ดให้งัวได้เป็นสัดเร็วขึ้น นะครับเห็นให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะครับ ดีขึ้นนะครับ เฮ็ดให้งัว ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ผมใส่ก็ ผมก็เคยบอกสู่ฟังแล้วนะครับว่าผมใส่ยี่ห้อ Dairy Plus นะครับ Selenium นะครับ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปหรือว่าจะซื้อตาม ใน Facebook หรือใน Shopee นะครับ หรือใน Lazada ยังก็มีหมดแหละครับ หาซื้อได้ตาม ช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับก็บ่ถือว่าแพงนะครับการขายตามมันเฮาธรรมดาก็ประมาณ60บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์ก็จะถือกว่านั้นนะครับเนาะ นะครับ ผมก็จะ ให้อันนี้แหละครับ ให้อยู่ซ้อนหนึ่งเอาว่าถึงซ้อนนะครับนี่ครับประมาณครึ่งซ้อน นะครับต่อตัว ต่อมือนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้มีอยู่สี่แม่นะครับผมก็จะให้ ประมาณนี้นะครับ ครับผม ก็ใส่ลงไปนะครับ ก็แค่นี้ครับส่วนผสมที่ผมให้แต่ละมื้อนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็บ่มีหยังพิสดารเนาะครับเนาะนะครับ ก็กินแล้วก็ถือว่าดีครับพี่น้องนะครับก็ ประมาณ4เดือนบ่เกิน5เดือนนะครับ ตัวหนึงก็ผสมไปแล้วนะครับ4เดือนนะครับ ลูกก็ได้4เดือนแล้วก็ผสมแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผสมน้ำให้มันนะครับเนาะผสมน้ำแล้วก็ เอาไปให้มันกินได้เลยครับนะครับ หลังจากผสมน้ำแล้วนะครับก็เอาให้มันกินเลยนะครับนะครับ ก็ ถือว่า กินดีครับ มันมักอยู่แล้วครับห้ำนะครับ ผสม แร่ธาตุบำรุงนะครับ แล้วก็พวก ที่เป็น ตัวเร่งการเป็นสัดนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้งัวเนี่ยเป็นสัดเร็วขึ้นนะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็กินฟางครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ กับผมมีเทคนิคหยังหลายครับพี่น้องนะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับก็แค่กิน สารเร่งนะครับ หรือ วิตามินนะครับเร่งการเป็นสัดแค่นั้นนะครับก็ให้มันเป็นสัดเร็วขึ้นนะครับ ครับผมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้ครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ